สวัสดีเจ้า วันนี้น้องกิ๊กก็มานำเสนอเมนูเส้นเหลืองผัดซีอิ๊ว แม่ย่าส่งเส้นมาจากพังงาเลยนะเจ้า ก่อนอื่นเราก็เตรียมน้ำมันกระเทียมลงไปในกระทะ ใส่หมูสับ ใส่เนื้อไก่ลงไปนะเจ้า อ่า ผัดให้เขาพอสุก จากนั้นเราก็เอาเส้นลงไป ใส่ลงไปเลยนะเจ้า อ่า ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม อ่า แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลทรายไปอย่าจ้อนครึ่งนะเจ้า ผัดให้เขาดีๆหน่อย อ่า แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนะเจ้า เพื่อเพิ่มสีสันให้กับผัดซีอิ๊วเส้นเหลืองของเรา อ่า ผัดให้เขาเข้ากัน ให้สีทั่วเลยนะเจ้า จากนั้นก็เอากะหล่ำเนี่ยที่กิ๊กลวกจากน้ำเดือดเนี่ยใส่ลงไป ใครชอบผักก็ใส่ไปนักๆเลยนะเจ้า กินกับผักก็อร่อยเลย ลำขนาด อ่า แล้วเราก็ปิดฝาอย่ากำหนึ่งเจ้า ผัดแหมกำหนึ่ง จิ้มพอรสชาติเป็นจะได้บ่เติงอะหยังก็เติมลงไป อ่า หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะเจ้า กินกับน้ำจิ้มที่หั่นพริกขี้หนู กระเทียม น้ำปลา มะนาว เหมาะเลย สุดยอดเลยเจ้า